สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมเจอผมอิงสคริปต์นะครับผม วันนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาแถว พนัสนิคมนะครับมาหาพ่อ อู๊ดนะครับผม วันนี้ก็ มาดูนกนะครับผม ผมก็ไม่ได้มาหาเยี่ยมถามข่าวนานแล้วนะครับผม นานๆทีเนาะก็พออยู่ไกลนะครับผมเพราะว่าบางทีจะเดินผ่านมาทางนี้ถึงจะได้แวะหาแกนะครับผม มาดูนกเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เอา ไม่คูแล้ว นะ นี่น่าจะเป็นตัวหลักของแกนะครับผมตัวนี้ ปืนผูกขาไว้ สวยนะครับตัวนี้ นกนิ่งนะครับ นกแกเลี้ยงไว้ ครับ โอ้ตัวนี้น่าจะสายบุญเย็นครับเลย โอ้ ดิ้นเกิน เอานี่ ตกใจนะครับผมไม่เคยเห็นหน้าผมนะครับผม เที่ยวชมบ้านท่านไปก่อนนะครับ รอท่านไปต่อนกอยู่นะครับผม กำลังยังไม่มา โอ้ อาจจะตกใจนิดนึงนะครับนก ตัวนี้ก็สวยครับท่าน น่าจะเป็นตัวเมียนะครับ นี่ ของแท้ตัวนี้ สวยปัดเลย แข้งใหญ่ตึ๊บเลย